สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะทุกคนค่ะวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะมาดูวันที่ 5 ก่อนนะคะ พี่น้องค่อยมาดูวันที่ 6 นะคะ พี่น้องค่ะมือนี้เว้ายากน้อยนิดนึงพี่น้องค่ะ ปากเจ็บปากนะคะ ทุกคนประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยพี่น้องค่ะโอ้ย <laughs> เฉพาะกิจนะคะ ทุกคนค่ะ ใจให้เด่น3และ2บนมา6 3 1ล่าง8 1นะคะ วันนี้ เฉพาะกิจมาตัวเจาะนะคะ พี่น้อง1331นะคะ พี่น้องค่ะแล้วก็มาเด่นแยกเข้าเด่นรวมนะคะ พี่น้องได้บ่จ้า เด่นประจำวันของเรา1ไม่หลุดนะคะสำหรับนอยแรกนะคะ ทุกคนแต่วันนี้6หลุดพี่น้อง พิเศษจะให้1และ0 0มาหลักร้อยนะคะ พี่น้องหลุดนะคะ บนมา039ล่าง92เด่นรวมมา2ค่ะ ทุกคนเด่นแยกหลุด คู่ด้านบนมา9229นะคะ ทุกคน ปกติจะให้0และ9บนมา484ล่าง72นะคะ ทุกคนค่ะ มา7227พี่น้อง VIP นะคะจะให้8และ7บนมา474ล่าง34นะคะ ทุกคนค่ะเด่นแยกมา4เด่นรวมหลุดเด่นประจำวันหลุดนะคะ ทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะลุ้นต่อวันที่6นะคะ พี่น้องค่ะโอ้ยเว้ายากนะคะ ทุกคน เจ็บปากแล้วพูดยากนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องคะอุบัติเหตุนอนหลับอยู่กับเป็นพี่น้อง มาค่ะทุกคนมาดูนะคะ วันที่6ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่5มานะคะ ทุกคน4ตัวบนนะคะ ปกติพิเศษ VIP ปกติ3484พิเศษ1039 VIP 7474นะคะ ทุกคน3บวก4บวก8บวก4บวก1บวก3บวก9บวก7บวก4บวก7บวก4ได้54นะคะ54ลบ1เหลือ53บวก1ได้55นะคะ ทุกคน จะจับ3ตัวเหมือนเดิมนะคะ FC ท่านไหนอยากได้2ตัวเหมือนเดิมถ้า FC ท่านไหนอยากได้3ตัว ให้เอา5มาด้วยนะคะ สักครู่นะคะ เช่น531ถึง539 541ถึง549 551ถึง559นะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ มาดู2ตัวความน่าจะเป็นก่อนนะคะสำหรับ FC ใหม่นะคะ คู่ด้านบน อย่าเอาทุกคู่นะคะ ให้ดูตัวเจาะของตัวเด่นของแต่ละนอย แล้วค่อยไปตามดูตัวเจาะนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบสูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งลูดนะคะ ทุกคนสายวิ่งสายลูดนะคะ ตามเด่นได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบเด่นแยกตามเด่นรวม ถ้าไม่ชอบเด่นรวมให้ตามเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน เด่นประจำวันจะเข้าดีอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้าวันไหนเริ่มเข้าน้อยกิจ ก็จะหลุดเหมือนกันนะคะ พี่น้อง ก็คือน้อยแยกกับน้อยรวมนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าวันไหนเข้าน้อยแยกดีน้อยรวมก็หลุดนะคะ ทุกคนจะเป็นตามวันนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูค่ะ31ถึง39นะคะ31 32 33 34 35 36 37 38 39 41ถึง49 41 42 43 44 45 46 47 48 49 51ถึง59 51 52 53 54 55 56 57 58 59 53 54 55คือคู่ตัวเจาะนะคะ ทุกคนที่ใจติกาไว้คือคู่ตัวเจาะและคู่ตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ มันคือคู่ด้านบนนะคะ ทุกคนค่ะ คู่ผลรวมเนาะค่ะ31ถึง39ใจชอบ32นะคะ ทุกคน35นะคะ37 39นะคะ41ถึง49ค่ะ42 43 34ค่ะทุกคน45 46 47 49 48พี่น้อง51ถึง59นะคะ51 53 54 55 57 59นะคะ ทุกคนแล้วแต่ชอบนะคะ ทุกคนมาดูตัวเด่นแล้วก็ดูตัวเจาะนะคะ เฉพาะกิจอยู่ที่9และ8สำหรับนอยกาชาดท่านไหนตามกาชาดนะคะ สายวิ่งสายลูดให้ดูเฉพาะกิจได้เลยนะคะ ทุกคนมักจะมาด้วยกันนะคะ พิเศษ1และ0ปกติ5และ4 VIP 4และ3นะคะ เรามาดูคู่ตัวเจาะของแต่ละนอยนะคะ ทุกคนเฉพาะกิจ9และ8 38 48 58 39 49 59นี่คือคู่ตัวเจาะนะคะ ทุกคน พิเศษ1และ0นะคะ1และ0คู่ด้านบน ไม่มี0นะคะ ดู1ได้เลย31 41 51นะคะ ทุกคนค่ะ ปกติ5และ4นะคะ5และ4จะเป็น3 4 4 4 5 4 3 5 4 5 5 5 VIP 4และ3 3 3 4 3 5 3 3 4 4 4 5 4นะคะ ทุกคนเรามาดูนะคะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยนะคะ ทุกคนอยู่ที่9และ6เรามาดูคู่ตัวเจาะของการมัดรวมนะคะ พี่น้องถ้าทุกคนชอบให้เลือกนะคะ ถ้าไม่ชอบให้ผ่านนะคะ ทุกคน3 6 4 6 5 6 3 9 4 9 5 9นะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะพี่น้องประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วแต่ชอบนะคะ ชอบก็ตามได้เลยไม่ชอบให้ผ่านนะคะ หรือถ้าท่านไหนไม่ชอบจริงๆ ให้จับเด่นแยกใส่เด่นรวมเช่น 99 96 69 98 89 89 98 นะคะ 8668 อย่างนี้ไปทุกหน่อยนะคะ ทุกคนเรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข 2 และเลข 7 นะคะ ทุกคนเบิ้ลประจำวันคือ 22 และ 77 สำหรับสายวิ่งและสายรูดนะคะสำหรับเลข 2 และเลข 7 นี้ สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบแล้วแต่ FC ทุกท่านจะเอาไปใช้ได้ประโยชน์ได้ทุกรอบทุกหุ้นทุกหวยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกคนคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ